ปลูกอยู่หลังบ้านครับ ใส่เสื้อเห็ดหลายอย่าง เห็ดเผาะเห็ดระโงกแล้วก็เห็ดรวม อ่ะสวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบ มิถุนายน หกหก กำลังขุดคลองใส่ไก่ครับ พอดีเห็นเห็ดเผาะนะครับสิพามาเบิ่งเด้ออยู่ใต้ต้นยางนา ต้นยางนาปลูกปีเดียวนึงครับ แต่ว่าแปลกใจ มีเห็ดเผาะนะครับ มีเห็ดเผาะเสย นี่ครับ อันนี้เอามือสะเลยด้วยครับนี่เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ เด้อนี่ ต้นยางนากับบริสูงครับ อันนี้ลงเชื้อเป็นเชื้อเห็ดรวมนะครับ โอ้ยแปลกใจคือกันนะครับว่าเกิดเสย แต่ว่าต้นใหญ่ๆคือยังพอได้เกิดต้นนี้เกิดยังว่างงอยู่นะครับ เห็ดเพาะฝ้ายเนาะออกเสยไหมนะครับ ต้นบริสูงหากปลูกปีเดียวด้วยครับเอาเบิ้งดูลูกยืนยืนยืนไปเบิ้งดูว่ามันสูงสันใดนี่นะประมาณเมตรหนึ่งได้ปะตะประมาณนี้เนาะเออนะครับบริสูงเป็นใดมางึดได้เนี่ยออกเสยนะครับปลูกปีเดียวหนึงลองเอาเชื้อเห็ดเพาะเลยกันเพราะว่าอันนี้คือใส่หลายเชื้อนะครับ ทั้งเห็ดเพาะเห็ดระโงก เห็ดรวมนะครับ ใส่หมดเลยมื้อนี้มาพากันมาขุดคลองใส่ไก่นะครับขุดคลองใส่ไก่ย่างมาเลาะเบิ้งประเด็นเห็ดเผาะโอ้ตัวนี้ครับนี่ก็ยังมีอยู่ เห็ดเผาะฝ้ายนะครับ นี่เลย ใต้ต้นยางนาปลูกปีเดียวออกเสยเนาะแต่ว่าสิบเก็บนะครับเด้อนี่สิไว้ให้เพิ่นออกเนาะนี่ไว้ให้ออกอีกนี่เจ้าว่ามีหลายหน่วยอยู่นะครับ อืมมามาครับ